สวัสดีครับผมช่องของ Re-Fav ครับ วันนี้ก็สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะที่สอบถามเข้ามานะทางคอมเมนต์ก็ เกี่ยวกับการปรับเอฟเฟกต์นะฮะแต่ว่า ก็ยังเป็นย้อนยุคนิดนึงนะฮะเป็นเอฟเฟกต์ Boss เอ็ม บี ยี่สิบห้านะฮะนี่ผมก็ต้องไป หากลับมา เนื่องจากเราย้ายบ้านนะฮะก็หา อยู่ตรงไหนไม่รู้ <laughs> เพิ่งจะเจอนะฮะก็ วันนี้เดี๋ยวพามาลองปรับเอฟเฟกดูฮะเพราะว่าจริงๆแล้วมันใช้เป็นบรรทัดฐานในการปรับเอฟเฟกรุ่นอื่นๆได้หมดนะฮะมันไม่ได้แบบมา fix ว่าเอ้ย Boss เอ็ม บี ยี่สิบห้าปรับอย่างนี้แล้วอย่างอื่นมันก็ เป็น guideline แนวทางเดียวกันประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวมาดูว่า เอ่อท่านที่สอบถามมาเขาบอกว่า บอกว่าเอ่อช่วยสอนปรับ Overdrive หน่อยประมาณนั้นนะ Overdrive อย่างเดียวนะฮะที่เขาถามมาเดี๋ยวจะบอกเป็นภาพรวมๆให้เห็นเป็นแนวทางก็แล้วกันจะได้ปรับเป็นนะฮะก็เอาไว้ใช้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่ Overdrive หรืออื่นๆเราก็สามารถที่จะไปประยุกต์ใช้กับอุปกรณ์ของตัวเองได้เช่นกันนะฮะโอเคปะ อ่ะโอเคมาจุดเริ่มต้นถึงเราจะมี preset อะไรก็แล้วแต่นะมันก็ แก้ได้หมดนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกเนาะ ตัว Factory Reset เขาก็เสียงมาค่อนข้างดีแล้วล่ะจริงๆแล้วถ้าบอกว่าเราจะใช้งานแบบว่าเราจะปรับเริ่มต้นใหม่เราก็จะเข้าใจง่ายๆว่า edit มันพูดง่ายๆก็คือ edit ก็คือการแก้ไขตรงนี้นะมีปุ่ม edit อยู่เราก็เอาไปประยุกต์ใช้กับทุกอย่างได้อย่างนี้ผมบอกว่าตัวแรกเนี่ยที่เขาเขียนไว้ Com and Effect ก็คือชุดนี้ก็จะมี Compressor มี T W A มี เอ ซี Sim นะเป็นจำลองเสียงอะคูสติกอยู่ในนี้นะนะฮะแล้วก็ตรง Preamp นะฮะมันก็จะหมุนเปลี่ยนด้วยตัวนี้นะ variation ตัวนี้นะชนิดถ้าเรากดตัวไหน มันก็จะต้องเปลี่ยนด้วยตัวนี้เช่นเรากดตัวนี้เป็น clean เห็นไหมเราก็จะเปลี่ยนตรงนี้ได้แค่สามช่องเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะเดี๋ยวผมกด edit ก่อนคู่กันนะฮะ นี่ฮะจากนั้นตัวนี้มันเปิดอะไรไว้บ้างเห็นไหมเราเห็นแล้ว ตัวที่เราเล่นเสียงเสียงแตกอยู่เมื่อกี้นะที่เป็น อ่า preset ที่ว่ามาจากโรงงานนะเบอร์สาม เนี่ยเขาใช้อะไรอยู่บ้างเขาใช้ drive นะฮะเขาใช้ drive แต่ไม่รู้เป็น drive เป็นอะไรนะฮะประมาณนั้นเพราะว่าตัวนี้มันมองไม่เห็นนะฮะเพราะว่ามันไม่มีตัวเลขบอกนะตัวนี้เขามี drive มี lead lead ก็คือ delay ที่เขาใช้อยู่นะแล้วก็มี reverb นะเปิดอยู่ประมาณนี้อ่ะเราจะเอาออกทั้งหมดเลยก็ได้กดออกไปกดสองครั้งนะ หรือว่าครั้งเดียวก็แล้วแต่ถ้าถ้ากดครั้งหนึ่งไม่หายก็กดอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเองนะตอนนี้มันก็จะกลายเป็นเสียงเขาเรียกว่า bypass เราก็เหลือเสียงบายพาสเรียบร้อย จากนั้น เราเริ่มต้นจาก อุปกรณ์ตั้งแต่แรกคือที่เราจะมีเหมือนเราคิดง่ายๆว่าเหมือนเรามีก้อนเอฟเฟกหรือเรามีตู้แอมมีจำลองแอมอะไรประมาณคล้ายๆกับยุคใหม่นี้นะฮะก็ตัวนี้มันมี preamp อยู่นะ preamp ก็ เอา preamp ก็คือหัวแอมนั่นเองจำลองแอมจำลองหัวแอมต่างๆ มีเสียง clean Twin นะฮะมี วี โอ Drive มี บี จี Lead อะไรเนี่ยนะ เอ็ม เอส Vintage เอ็ม เอส Modern อะไรพวกนี้นะตัวนี้เราจะเลือกให้มันเป็นตัวหลักก็ได้นะฮะประมาณนั้นก็คือถ้าบอกว่าเราจะ ใช้กับจำลองผสมกับ preamp นะถ้าเราใช้กับ preamp เสียงมันก็จะ ดีขึ้นนะกว้างขึ้นนั่นเองนะฮะแต่ตัวนี้เขาไม่มี cab แต่ว่ามีเป็น Super Stack ให้นะฮะตัวนี้ Super Stack ก็คือมันเป็นจำลองแอมเวลาเราออกพวกเครื่องเสียงพวกอะไรมันก็จะเสียงมันจะเหมือนตู้แอม กีตาร์นั่นเองนะฮะประมาณนั้น ตรงนี้ถ้าเบื้องต้นน่ะ จากจุดเริ่มต้นเราเลยเราอาจจะ ผสมกับพวกเสียง clean ก็ได้นะเสียง clean ที่เป็น preamp ต่างๆ แบบนี้นะฮะ เอาเราไม่พูดถึงพวกคอมเพรสเซอร์พวกอะไรก่อนนะเพราะนี่มีคอมเพรสเซอร์ที่เราเอาไว้เล่นก็ได้นะมันแล้วแต่คอมเพรสเซอร์มันคือการเล่นแบบ หนักเบานะฮะถ้าเราดีดแรงดีดอะไรมันก็จะทำให้เสียงเราไม่ peak ประมาณนั้นนะคอมเพรสเซอร์จะช่วยงานด้านนั้นอ่ะเรามาเลือกกันที่ preamp ก่อน preamp ก็อยู่ชุดนี้นะชุด drive นะฮะนี่เขาเขียน preamp อยู่นี่เนาะกด preamp เข้าไป หนึ่งครั้งอ่าตอนนี้เราเลือกได้ละด้วย variation ตัวนี้นะฮะมันก็จะมีหนึ่งถึงสิบนั่นเอง ถ้าเราเลือกตัวแรกเป็นหนึ่งมันก็จะเป็นเสียง clean เขาเขียนว่า clean อยู่นะนี่มันจะเป็นเสียง clean อันนี้ไม่รู้ clean ของอะไร ไม่รู้ว่าจำลอง Fender หรือว่าอะไร ก็เอาเป็นว่าตัวนี้เปรียบเสมือนเรามีหัวแอมที่เป็น preamp ล่วงหน้าอยู่แล้วประมาณนั้นเอาเราจะเลือกเบอร์สองก็ได้ เบอร์สองก็เป็น Twin นะเขาเขียนว่า Twin อันนี้ในกรณีที่เราจะเล่น clean มันก็ เอาชุดนี้ไว้ใช้ได้เลย ประมาณนั้นแต่เราถ้าบอกว่าเราจะเล่นผสมกับเสียงแตกก็ได้ไม่ใช่ปัญหาทุกอย่างมันเป็นอิสระนะฮะอันนี้เราบอกว่าใช้ Twin อ่ะ Twin ก็คือเหมือนอ่า Fender เนาะ Fender Twin ประมาณนั้นเราเลือก Fender Twin เอาไว้แล้วตัวนี้เก็บไว้จากนั้นเราจะเอามาใช้กับพวก Overdrive แล้วก็นี่เลือกตัวนี้นะฮะเพราะเขามีคือ โอ ดี and ดี เอส นี่กดปุ๊บ มันก็จะย้ายไปกระพริบอยู่ตรงนี้แทนเห็นไหมกระพริบตรงนี้แทนเราก็สามารถที่จะปรับตรงนี้ได้นะชุดนี้คือ โอ ดี slash ดี เอส เห็นไหมฮะ มันก็จะมีอยู่ สิบ ตัวเช่นกัน มี Boost มี โอ ดี หนึ่ง ก็คือ Overdrive หนึ่ง Tube Screamer มี Blue มี Distortion มี Classic มี Modern มี Metal มี มี Core มี Fuzz นี่เราก็หมุนตรงนี้ได้เลยนะ อันแรกเป็น Boost ใช่ไหม Boost มันก็เพิ่มเสียงเฉยๆนะเราข้าม Boost ไป เราใช้ Overdrive ผสมกันกับตัวเมื่อกี้ คือที่เราเลือกเบอร์สองเป็น Twin อยู่ ตัวนี้เป็น Overdrive นะ นะมีเสียง Overdrive มาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราจะทำไงให้เสียง Overdrive เราตามความต้องการ เราก็ใช้พารามิเตอร์ตัวข้างนี้นะ ที่เขาเขียนอยู่ พารามิเตอร์หนึ่ง พารามิเตอร์สอง พารามิเตอร์สาม นี่ก็คือเพิ่ม drive เพิ่มโทน แล้วก็เพิ่มเสียงดัง volume นั่นเองอ่าเพิ่มเสียง drive เพิ่มขึ้นไปอีกอ่า drive มันเยอะขึ้น เอาไปสุดเลยก็ได้ อันนี้เราผสมกับตัว Twin อยู่เห็นไหมฮะ แอม Twin นะแบบนี้กรณีในกรณีที่จะเล่นประมาณเสียง overdrive อ่าเราอยากได้โทนที่มันแหลมขึ้นมานิดนึง เพราะว่าโทนตัวนี้มันคือปรับทุ้มแหลมแค่นั้น สองอย่างเนาะเพราะมันเป็น equalizer เรายิ่งปรับเยอะมันก็จะเป็นเสียงแหลมมากขึ้นอ่ะปรับเยอะนี่ กีตาร์ของแต่ละท่านอ่ะกับอันสุดท้ายคือ volume ก็คือความดังของตัว drive ตัวนี้ที่เราต้องการนั่นคือมันเหมือนละตัวนี้คือเอฟเฟกต์ก้อนอะว่างั้นเถอะอ่า drive ประมาณนี้อ่ะปุ่มผมก็ไม่ค่อยดีแล้วพอทิ้งไว้นานเห็นไหมมันเลขมันวิ่งเหมือนกัน <laughs> ประมาณนั้นอ่ะนี่เท่ากับว่าเราได้ overdrive มาเรียบร้อยแล้วผสมกันกับตัวแรกก็คือ preamp ที่เป็น Twin นะใช่ไหมเราก็ได้ overdrive ตามความต้องการเช่นเช่นกันตัวอื่นเหมือนแค่นี้หรือว่าเราจะไม่ชอบเราอยากได้ตัวอื่นเข้ามาแทนอ๋อมันวิ่งใหญ่แล้วคราวนี้เนี่ยมันชอบเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะผมตอนแรกผมแก้มาเรียบร้อยแล้วมันหายพอสักพักมันเหมือนกับวงจรมันน่าจะเก่าแล้วก็มีปัญหาแล้วมันเคยล้างบอร์ดไปรอบหนึ่งแล้วหายแล้วก็เนี่ยเอาอีกแล้วพอมาหมุนตัวพวกพารามิเตอร์เนี่ยมันจะเป็นนะครับประมาณนั้นน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวก ไอ ซี ละเนี่ยวิ่งไปวิ่งมามันจะงงนิดนึงอ่ะจากนั้นเราไม่พอใจตรงนี้เราไม่อยากได้ตัว โอ ดี ใช่ไหมเราก็เพิ่มไปเป็น Tube Screamer อ่ะมันจะมองไม่เห็นแล้วตอนนี้ผมเลือกเบอร์สามนะ มันก็จะมีอีกหลายตัวประมาณนั้นเราก็เลือกให้ไปมีใครมองเห็นเลขก็หมุนไปแล้วกันอ่าจนยันสุดสุดท้ายก็คือ fuzz บางคนก็จะชอบแนวโซโล่แบบนี้นะฮะที่ใส่ fuzz เป็นเบอร์เก้าก็จะเป็นคอ นี้ในกรณีที่เราผสมกับตัวเสียง clean มาเห็นไหมมันก็จะประมาณนี้อ้าวเราไม่เอาเราปิดออกไปหมดเลย ปิดเหมือนเดิมกลับไปนี่มันก็จะกลายเป็นบายพาสเหมือน เช่นกันเราก็จะจับคู่แบบนี้แหละถ้าบอกว่า preamp ผสมกันกับพวก Overdrive Distortion ที่เราต้องการพวก Modulate เอาไว้ที่หลังนะฮะนี่ Modulate เขาจะมีเหมือนกันนี่กดไปที่ตัว Heavy เนี่ยมันเขียนว่า Modulation กับพวก Reverb Delay ประมาณนั้นเราก็ค่อยมาใส่ทีหลังได้ไม่มีปัญหาแต่นี้เลขผมมันเริ่มวิ่งแล้ว <laughs> ตอนแรกมันหายแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกสักตัวหนึ่งตอนนี้เราเลือก Preamp สักตัวหนึ่งก่อนแล้วกัน ที่มันเป็นเสียง อ่า เสียงที่เราต้องการที่จะใช้เช่น มีอะไรที่เป็นเสียงแตกก็ได้เพราะว่าเราอยากได้เสียงแตกเยอะๆมันก็เปรียบเสมือนหัวแอมแล้วว่างั้นเถอะอันนี้ผมมองไม่เห็นละหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะผมเลือก วี โอ Drive นะตัวนี้ วี โอ Drive อันนี้คือหัวแอม วี โอ Drive ก็คือ Preamp คิดว่าเป็น Preamp เรียกเป็น Preamp ดีกว่าอย่าเรียกหัวแอม แล้วก็เลือกพวก drive พวกพารามิเตอร์โทนอะไรต่างๆได้เหมือนเดิมนะฮะ นี่เสียงแหลมเสียงอะไร ชุดนี้มันก็จะมีทั้ง clean แล้วก็ drive แล้วก็ distortion อยู่ในนี้เหมือนกันก็เปรียบเสมือน หัวแอมแล้วนะอ่า preamp ประมาณนั้นถ้ายุคใหม่ๆนี้ก็คือการจำลองแอมแหละอ่า ตอนนี้มันมีเสียงแตกลอยอยู่แล้วใช่ไหมเราอยากได้ผสมให้มันเป็นแบบแตกแบบกระจุยกระจายแบบ heavy metal เราก็ ผสมเข้าไปเลยโอเวอร์ไม่ว่าจะเป็นโอเวอร์ เข้าไปอ่าประมาณนั้น ใส่เข้าไปเพิ่มนะฮะเมื่อกี้อาจจะปรับสูง ผมจะเลือกพวก modern ใส่เข้าไป ก็ต้องปรับความดังปรับอะไรให้มันเหมาะสมนะฮะ อ่าจากนั้นผมพอใจในเสียงแตกแล้วที่ผสมระหว่างตัว วี โอ Drive นะของ Preamp กับตัวนี้น่าจะเป็น Metal Zone นะฮะเบอร์แปดนะจากนั้นผมจะเอา Modulate ใส่เอา Reverb ใส่ก่อนก็ได้ใส่ Reverb เข้าไป ทีนี้ Reverb มีอยู่สองอย่างมันหมุนได้แค่หนึ่งกับสองเห็นไหมมันขึ้นหนึ่งกับสองมี Room กับ Hall เราก็เลือกตามนั้น ถ้าเราได้ reverb พอใจแล้วอ่าแบบประมาณนั้นเราอยากจะใส่พวก delay เพื่อให้เป็นเหมือนแบบลายโซโล่ก็กดชุดนี้ได้เลย delay delay มีอยู่สี่ให้เลือกสี่ตัวนะที่เป็น tab เป็นอะไรประมาณนี้เนี่ยเลขมันวิ่งแล้วมันก็จะงงนิดนึงเราก็เช่นการใช้ variable เนี่ยหมุนหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะ มันจะหมุนได้แค่นั้นถ้าเกิดว่าเราเลือกตัวนี้มันก็จะกระพริบอยู่ตัวนี้เราก็จะเลือกได้อ่าตามนั้นนะฮะประมาณนั้นหรือจะใช้เลือกแท็บแล้วก็เหยียบเอานะฮะอันนี้ผมเลือกไว้ที่หนึ่งนะ มองไม่เห็นอ่ะหนึ่งก่อน เบอร์สองดีกว่า มาละ อ้าวตัวเดิม เช่นกันเราจะเลือกตัวอื่นได้นี่ผมกดออกไปหมดเพราะว่า delay มันค้างนานเกินไปอ่ะเดี๋ยวเราเลือกที่เป็น ห้าหนึ่งห้าศูนย์ Drive ก็ได้เบอร์แปด เนี่ยพอจะเดาได้สิบอันนี้อันนี้เบอร์สิบเป็น metal นะ เก้าอันนี้แปด อย่างที่บอกนะ preamp ก็เปรียบเสมือนคล้ายๆเรายุคใหม่ก็คือหัวแอมป์นะ อ่าเช่นกันเราอยากได้เสียงแตกมากแค่ไหนก็ปรับ อ่าเราได้แล้วใช่ไหมเราได้ตัวนี้คือจะเอาไว้โซโล่อะไรก็แล้วแต่ของเรานะฮะโทน อ่าผมจะเอาห้าหนึ่งห้าศูนย์ไว้สำหรับโซโล่อ่าเราผสม modulate อะไรก็ได้นี่ผมจะเอาผสมไว้กับ Tube Screamer หรือ Blue ประมาณนั้นนะก็คือเอา Overdrive Distortion เข้ามา เป็นอ่า โอ ดี ดูก่อนก็ได้อ่าเบอร์สองนะ เมื่อกี้น่าจะโดน exit ไปแล้ว ต้อง เอานี้มาใหม่ก่อน พอดีเลขมันวิ่งเนี่ยมันเลยงง <laughs> อ่าผมเลือกเอาใหม่นะเบอร์แปด เป็นห้าหนึ่งห้าศูนย์อ่าจากนั้นผมจะเอาตัว Overdrive เข้ามาช่วยให้มันเอาไว้โซโล่แบบให้เสียงแตกมันเยอะนิดนึงอ่า เอาเป็น โอ ดี สอง อันนี้เบอร์สองนะ อันนี้ในกรณีที่ผมจะเอาไว้สำหรับโซโล่นะ เป็น Tube Screamer ดูเบอร์สาม ก็ ผสมกับ Tube Screamer มันเอาไว้สำหรับโซโล่ได้นะฮะจากนั้นเราจะใส่ modulate ผสมก็ได้นะมี modulate ให้เราเลือกก็กดที่ modulate แล้วก็ปรับเอามีคอรัสมี phaser อะไรพวกนั้นนะก็ลองเล่นดู นี่น่าจะเป็น Harmonics มากกว่าอ่าผมก็ใช้กับ Flanger สาม เห็นไหม พวก flanger รุ่นเก่าเสียงมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะ หายแล้วเห็นไหมเดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวก็มา ผมไม่เอา flanger ผมก็ปิดไปแค่นั้นเอง เสียงเหมือนเดิมก็จะเป็นเสียง ห้าหนึ่งห้าศูนย์ผสมกันกับตัว Tube Screamer เอาปรับเสียงไปหมดเลย <laughs> เราจะเอาแค่นี้แล้วก็ผสมกับพวก delay เลยก็ได้นะฮะประมาณนั้น วันนี้มองไม่เห็นเลข อ่าเบอร์สอง ประมาณนี้ ถ้าไม่เอา delay ก็ปิดไปเอา reverb เข้ามาก็ได้ อ่าประมาณนี้เราก็ได้ เสียงโซโล่ที่เราต้องการก็คือการจับคู่นั่นเอง แต่นี้ preamp ก็เปรียบเสมือนอายุคใหม่ก็คือหัวแอมนะประมาณนั้นส่วนเราผสมก็คือผสมเสียงก้อนต่างๆ Overdrive Distortion ที่อยู่ตรงนี้นะฮะ ใน ชุดของ โอ ดี and ดี เอส เนี่ยนะ slash ดี เอส จากนั้นพวก modulation กับ reverb พวก delay เราใส่ทีหลังได้ไม่มีปัญหาประมาณนั้นมันก็พริบใหญ่แล้วเนี่ย <laughs> ประมาณนั้นนะผมว่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะพอดี เสียงมันเอ้ย ภาพมันแวบๆแวบๆอย่างนี้ไปแล้วนะจริงๆเคยทำไปแล้วมัน ล้างบอร์ดแล้วก็น่าจะเป็นเพราะ ไอ ซี มันน่าจะเก่าไปแล้วนะไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สอบถามมานะวิธีการปรับก็ประมาณนี้มันจะคล้ายๆกันกับพวกเอฟเฟกต์ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็เหมือนๆกันวิธีการที่เราจะเลือกใช้งานพวก preamp กับ เอฟเฟกต์ที่เข้ามาร่วมกันที่ใช้งานนั่นเองนะมันก็ประมาณนี้โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ